เที่ยวเวียดนามใต้ ห้า วัน สี่ คืน เล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พักโรงแรมหรู ห้า ดาวในราคาสุดคุ้ม ไปดินเนอร์หรูที่ roof bar กับบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ ชิลๆ เดินชมวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง ชมโบสถ์หินเก่าแก่ที่ตั้งโดดเด่นกลางเมือง ไปทำภารกิจหากุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆ ในราคาหลักร้อย และสุดท้ายไปชมคาเฟ่สวยๆ ในเมืองที่มีชื่อว่าญาจาง สวัสดีค่ะทุกคน ในวันที่สองบนเกาะวินเพิร์ลนะคะ เช้านี้เรายังอยู่กันที่โรงแรมค่ะ เราลงมาทานอาหารของทางโรงแรม อาหารค่อนข้างหลากหลายมากๆค่ะ เลือกทานได้ตามใจชอบกันเลยนะคะ สำหรับเวลาอาหารก็คือช่วงหกโมงเช้าจนถึงสิบโมงครึ่งค่ะ อิ่มท้องกันแล้วเราก็ไปเดินเล่นที่ชายหาดกันนะคะ เช้าเช้าแบบนี้อากาศดีค่ะ ลมเย็นสบาย มีกิจกรรมทางน้ำให้เลือกเล่นหลายประเภทเลยนะคะ หลังจากที่เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปที่ท่าเรือโดยบริการรถของทางโรงแรมกันนะคะ เขาส่งฟรีค่ะ เข้ามาในท่าเรือเราก็ลงลิฟต์ไปด้านล่างค่ะ ก่อนที่เราจะลงเรือก็จะมีห้องต้อนรับไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ สถานที่ดูหรูหรามากค่ะ เขาตกแต่งสวย สถานที่ดูสะอาดสบายตา คือดูดีมากๆค่ะเพื่อนๆ ถึงท่าเรือเราก็นั่งแท็กซี่ต่อไปที่โรงแรมค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าเป็นแท็กซี่มิเตอร์ อย่าลืมดูหรือว่าเตือนให้คนขับกดมิเตอร์ทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นจะโดนหักคอคิดเป็นราคาเหมา เมื่อถึงที่หมายแท็กซี่ก็จะอ้างว่าลืมกดมิเตอร์ค่ะ คืนนี้จนถึงคืนสุดท้ายเราจะพักกันที่โรงแรมซาเวียนะคะ
เออ อร่อยจริงเหรอเออ
เราพักที่ชั้น สิบเก้า ห้องวิวทะเล เข้าห้องมาก็จะมีการ์ดต้อนรับนะคะ พร้อมผลไม้พื้นเมือง น่ารักมากๆค่ะ ห้องพักราคาคืนละ หนึ่งพัน ต้นๆนะคะ ขนาดห้องกว้างพอสมควร ที่นอนนุ่ม เตียงใหญ่มากค่ะ ที่สำคัญ ระเบียงห้องติดทะเลนะคะ วิวสวย เห็นชายหาดแล้วก็เห็นเกาะวินเพิร์ลค่ะ ในตอนกลางคืนจะเห็นแสงสีจากบนเกาะวินเพิร์ล ดูสวยแปลกตาดีค่ะ กิจกรรมวันนี้เราเดินทางไปชมโบสถ์หินกันค่ะ นั่งแกร็บคาร์ราคา ห้าหมื่นแปดพัน ดอง ถึงทางเข้าโบสถ์จะมีกล่องรับบริจาค เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธาค่ะ แต่พอคุณลุงเขาชมว่า you are so beautiful เราก็ควักหมดกระเป๋าเลยค่ะ โบสถ์หินเก่าอายุเกือบร้อยปี ตั้งอยู่บนเนินเขากลางเมืองญาจาง ตัวโบสถ์ถูกสร้างด้วยอิฐบล็อกซีเมนต์ค่ะ แล้วก็ใช้หินในการปูพื้น ภายในโบสถ์ยังถูกตกแต่งด้วยกระจกสีที่มีสีสันสวยงามมากค่ะ ถ่ายรูปสวยมากค่ะ เราเดินทางต่อไปที่โรงแรมฮาวาน่าเพื่อดินเนอร์ ด้วยระยะทางที่ไม่ได้ไกลมาก เราใช้วิธีการเดินค่ะ ส่วนหนึ่งเพื่อเดินชมเมืองด้วย แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเราปวดหูมาก เพราะว่าเขาขับรถบีบแตรกันตลอดทางเลยค่ะ Skylight จะอยู่บนชั้น สี่สิบห้า ของโรงแรม ก่อนจะขึ้นไปจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ค่าตั๋วสำหรับผู้หญิง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอง สำหรับผู้ชาย สองแสน ดอง เป็นราคาพร้อมเครื่องดื่มคนละดื่มแล้ว อาหารส่วนใหญ่จะเป็นแบบ western และก็ฟิวชั่นนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติทั้งในส่วนของร้านอาหารและก็ส่วนของ Skylight ค่ะ ด้านบนบรรยากาศดี ลมเย็น วิวสวย ชมทิวทัศน์พาโนรามาที่น่าทึ่งของเมืองญาจาง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นอีกวันที่ดี เราพาตัวเองไปในที่ที่ไม่เคยไป สักครั้งในชีวิต สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ